สวัสดีค่ะ thanatsorn-natureforlife นะคะ วันนี้มีอะไรแปลกๆมาให้ทุกคนดูนะคะ มัน Amazing มากเลย แต่มันไม่เคยเจอเลยนะคะ น่ากลัวมากเลย
อะไรแม่
มาดูกันค่ะ สักครู่เลยนะคะ
ไหน
ไป ทุกคนนะคะ คงจะไม่แปลกใจใช่ไหมคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไร มันคือต้น อะไร ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ ต้นอะไร ก็ปกติใช่ไหม แต่เรามาดูอะไรกันนี่ค่ะ เราจะเข้ามาใกล้ๆมันนะคะ เข้าไปใกล้ๆมันนะคะ ลูกเห็นหรือยังคะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
Oh my god.
ทุกคน มันคืออะไรอ่ะ
แมงอะไรอ่ะ
มันคือหนอนค่ะ แล้วมันหนอนอะไรเราไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย เฮ้ยหายไปไหน
หนอนอะไรกัดไหม
เฮ้ยหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน ไหน นี่ค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ หนอนอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้มัน
หนอนสะท้อนเหรอ เฮ้ยไม่ตัวมันยักษ์อย่างนี้เนี่ย เฮ้ย
Oh no! หนีเร็ว
หนีทำไม อะไรจะไปหนีทำไม เราจะถ่ายมันเลย
กลัว ไม่เอาอย่ามันกัด
ไม่มันกินต้น มันจะกินต้นหมดไหมหรือมันจะกินอะไรอ่ะลูก
เอา
มันจะ ไหน ไหนอ่ะไม่ซูม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ค่ะตัวจริงๆนี่โตมากเลยนะคะ นี่
ห่างหน่อยแม่ ห่างหน่อยห่างหน่อย
เฮ้ย มันคือหนอนอะไรอ่ะ
No.
เฮ้ย เฮ้ยมันเดินมันดีด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรกัดมัน
มดแดง
มดแดงกัดมัน
เอา
มันจะตายไหมนั่นมันจะตายไหมนั่นโอ้ยมดแดงกัดมัน
แม่เพราะว่า
ฮะ
มันน่ากลัวมากเลยอะแม่
โอ้ยมันคืออะไรมัน
มันกัด
ไม่ต่อไปมันก็จะเป็นผีเสื้อนะลูก
ผีเสื้อแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่มันเป็นหนอนอะไรอะนั่นน่ะแม่ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
มายังไง
ไม่รู้
แม่อย่าเอามือไปเข้าใกล้
เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวเราจะเอามันไปใส่ไว้ในนั้นไหมลูก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะดูว่าวิวัฒนาการมันจะเป็นอะไรต่อหรือมันจะตายหรอไม่ตายนะแม่ว่า
มันตายมันกลายเป็นผีเสื้อตัวใหม่
ผีเสื้อตัวโตเหรอผีเสื้อยักษ์
ฮะ ผีเสื้อยักษ์
ใช่
โอ้ใช่ หรือว่า
โอ้ยมดกัดเอ้ยมดแดงกัดมันหนูมดแดงกัดอ๋อ
แม่ หรือว่าคือแม่ผีเสื้อ
แม่ผีเสื้อ
ใช่แล้วตัวโตแบบนั้นน่ะคือแม่ผีเสื้อแน่นอน
มันมีอะไรข้างหลังมันด้วยดู
หืม
อุ้ย
อะไร
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อย่าเอามือใกล้ๆไปเข้าใกล้มันนะ
ฮะ ฮะ
เอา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 
มดแดงกัดมัน
เอาเอา เอา แล้วมันเป็นอะไรอีกไรอ่ะ ดูมดแดงสิแม่มดแดงกำลังพยายามกัดมันเนี่ย มันพยายามไม่ได้
แม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่ามันแปลกจริงๆนะ
โอ้
เอามดแดงกัดมันมดแดงกัดมัน
เอาเอาเอาอีไอเอาเป็นอีไรอ่ะอีไรอ่ะอีเอาอีไอเสียนไอจงไง
โอ้ย มดแดงเริ่มมาไงแล้วแม่รดน้ำต้นไม้อ่ะ
มันมาเยอะมากเลยมดแดงรีบสู้ๆหน่อยก็แล้วกันนะ
ไม่รู้มันจะหล่นไหมนะเดี๋ยวนะแม่ว่ามันต้องหล่นแน่เลย
ลูกกลัว
เพราะมดแดงกัดมันไง แม่ว่ามันต้องตายแน่เลยถ้ามดแดงกัดมัน
แม่ไปกันเถอะแม่เดี๋ยวมันหล่น แม่ไป
มันหล่นก็มันหล่นตรงนั้นน่ะที่หญ้า
เดี๋ยวมันกัดคนแม่
มันกัดอะไรอะนอนนั้นนะ
หนอนแล้วมันกัดคนด้วยนะ
มันนอนมาจากพันธุ์อะไรอ่ะอุ้ยไม่แน่ใจนะเนี่ย
โอ้ยมันมาจากพันอะไรอ่ะแม่
ไม่รู้อย่ามาเขย่า
ไปว่าเข้าบ้านดีกว่าแม่
ทำไม
อ้าวก็มันร้ายไง มันร้ายไม่ใช่หรอถ้าลูกไปยุ่งกับมัน เอา สะบัดหาง เอาไปไหนต่อแม่
ไม่รู้สิคะมันต้องกินต้นนี้หมดเลยแน่เลยประเดี๋ยว
มันจะลงมาเข้ามาในบ้านมันเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้ต่อ
ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ต้นนี้แล้วเหรอแม่ เพราะว่าหนอนนี้มันยังอยู่เลย Oh my god!